สัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัพปโตสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม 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 สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัมพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัมพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัมพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัม พระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุสาธุสาธุ